สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับให้ไว้จะมีครบเลยนะครับ ตัวแรกฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษเข้าเด่นบน เลขเด่นวิ่งรูดแล้วก็สองตัวล่างเข้าชุดหลอกฮานอยปกตินะครับหรือว่าฮานอยธรรมดา เข้าเด่นบนเด่นล่าง เลขเด่นวิ่งรูด สองตัวล่าง ชุดวัดใจฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี นะครับหลุดทุกสูตรนะครับ แล้วก็หวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนา เข้าเด่นบน เด่นล่าง เลขเด่นวิ่งรูด สองตัวบนชุดวัดใจ ในคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยปกติ งวดวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าสูตรเหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาบนออก สาม ห้า เจ็ด ล่าง สอง แปด สูตรที่ให้ไว้เข้าเด่นบน เลขห้า เด่นล่างเข้าเลขสองกับเลขแปด เลขเด่นวิ่งรูดเข้าเลขสามกับเลขแปด สองตัวล่างเข้าชุดวัดใจ สอง แปด ตรงๆ จุดเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนนะครับเข้าเลขห้า เลขห้ามาหลักสิบบน เด่นล่างเข้าเลขสอง มาหลักสิบล่าง แล้วก็เลขแปดนะครับอีกหนึ่งตัวมาหลักหน่วยล่าง เลขเด่นวิ่งรูด เข้าเลขสามนะครับ มาหลักร้อย กับเลขแปด มาหลักหน่วยล่าง สองตัวล่างนะครับคือชุดนี้ที่ให้ไว้ ตัวเลขสีเหลืองชุดเด่น สีขาวเป็นชุดหลอกชุดวัดใจ ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ สองแปด เข้าตรงๆนะครับชุดวัดใจ ตัวเลขสีเหลืองขีดเส้นใต้ ถูกนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับของงวดก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสู่ ตัวเลข ของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์กันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มสูตรแรกนะครับเด่นบน เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน หลังจากปล่อยสูตรออกไปเข้ามาแล้วเจ็ดงวดติด ก่อนหน้านี้อีกสิบห้างวดรวมแล้วเป็น ยี่สิบสองงวด ล่าสุดเข้าหลักสิบบนนะครับเลขห้า มาดูวิธีการคิดกันนะครับจากสูตรนี้ ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง บนออกสาม ห้า เจ็ดล่างสอง แปด สามบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ด รวมกันได้ยี่สิบห้านะครับใช้เฉพาะเลขห้า นำห้านะครับมาบวกกับเลขคงที่ เด่นบน เลขห้าเลขหกเลขสอง ต่อไปเด่นล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสองงวดติด ก่อนหน้านั้นอีกสิบงวดนะครับทั้งหมดเป็นสิบสองงวด งวดล่าสุดเข้ามาสองเลขสองหลักเลยนะครับ เด่นล่างงวดนี้ เลขหนึ่งเลขสามเลขเจ็ด เลขเด่นวิ่งลูด สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วห้างวดติด ก่อนหน้านั้นอีกสามสิบห้างวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง รวมแล้วสี่สิบงวด งวดล่าสุดเข้ามาสองหลักนะครับ เลขสามกับเลขแปด เลขเด่นวิ่งโลดได้เลขหนึ่ง เลขหกเลขเจ็ด สรุปเลขเด่นนะครับเด่นบน ห้าหกสอง จะใช้เลขหกนะครับจัดชุดวัดใจของสองตัวบน เด่นล่าง หนึ่ง สาม เจ็ด ใช้เลขหนึ่งนะครับจัดชุดวัดใจสองตัวล่าง เลขเด่นวิ่งโล หนึ่ง หก เจ็ด สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาสูตรอื่นนอกจากที่เราให้นะครับ จะเป็นสูตรคล้ายๆกันนะครับ สูตรบวกอย่างเดียว มีเยอะเลยนะครับ แอดไลน์ไปสอบถามได้นะครับ ตามลิงก์นี้เลยนะครับ สองตัว สามตัวนะครับ คำนวณเองได้ง่ายๆเด่นรวมบนล่าง เป็นสูตรใหม่นะครับ ถูกต่อเนื่องมาแล้ว สอง งวดติด สิบบนบวกหน่วยบน บวกสามบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง นำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับตัวเลขสีเหลืองนะครับ ชุดเด่น สีขาว ชุดหลอก ชุดวัดใจ ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้เจ็ดชุดนะครับ ชุดวัดใจสองตัวบน ต่อไปสองตัวล่างเจ็ดชุดนะครับ ชุดวัดใจของสองตัวล่าง ขอฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง ต่อไปเด่นสามตัวบนนะครับเป็นสูตรใหม่ ถูกต่อเนื่องมาแล้วสามงวด จากสถิติย้อนหลัง สิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง สามงวดนะครับที่เข้ามามีเบิ้ลมีหามนะครับหนึ่งงวด เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่นสามตัวบน หนึ่ง สอง สาม ห้า หก นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัว ไม่รวมเบิ้ล ไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ แนวทางหวยฮานอย ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวนี้ฮานอยปกตินะครับ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับ ทุกสูตรเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ใครชอบตามได้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องของเราไว้ด้วย ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับ มีให้สามฮานอย พิเศษ ธรรมดาหรือว่าปกตินะครับ แล้วก็ วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ